บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนะตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอตามเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอตามเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอ จะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
ครับกับผมสิบโทพีรวิทย์โอสถเจริญนะครับ ปฏิบัติงานอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับ พี่นิวนะครับ ก็เป็นพี่ที่น่ารัก ใจดีครับ เหมือนเพื่อน คอยอบรมสั่งสอนน้องๆนะครับ ในโอกาส งานแต่งของพี่นิวและพี่ยุทธนะครับ ก็ขอให้พี่ๆมีความสุขกับชีวิตคู่ แล้วก็รักกันนานๆนะครับขอบคุณครับ
ครับในฐานะที่ผมเป็นน้องชายนะครับ ก็พี่นิวก็ นิสัยดีเป็นพี่สาวคนโตที่น่ารักครับคอยให้ คำ ปรึกษาในทุกๆเรื่องคอยอบรมสั่งสอนน้องๆมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ครับ และในโอกาสที่พี่นิวกับพี่ยุทธได้แต่งงานกันก็ขอให้พี่นิวกับพี่ยุทธ ใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ก็ รักกันไปนานๆแล้วก็มีหลานให้อุ้มเร็วๆนะครับ
สำหรับแม่นะคะ แม่ก็อยากจะบอกกับลูกสาวคนนี้ว่า ตั้งแต่เล็กจนโต ลูกสาวคนนี้ไม่เคยสร้างความผิดหวัง หรือสร้างความลำบากใจในการเลี้ยงดูให้กับครอบครัวเลย นิวเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย ไม่ดื้อ และก็มีสัมมาคารวะ และในโอกาสที่ในวันนี้ เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของลูกผู้หญิง แม่ก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสองคน มีความสุขความเจริญในชีวิตคู่ รักกันให้มากๆ ตราบนานเท่านาน